สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในปี 2565 คลิปนี้เราจะมาอ่านภาพรวมของชาวมังกรกันว่าในปี 2565 คุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยว่าสอดรับกับดาวจรในขณะนี้หรือเปล่าถ้าพื้นดวงเดิมของคุณดีเวลาที่ดาวจรดีคุณดีแน่ๆแต่ถ้าพื้นดวงเดิมคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาดาวจรมาดีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดีน้อยหรือว่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวังลักษณ์อยู่ที่มังกรจะดูได้ตรงกว่านะ พื้นเดิมของชาวมังกรเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวเสาร์โทษทุกข์ทายเสาร์เพราะฉะนั้นพื้นฐานส่วนใหญ่ของคนมังกรมักจะต้องเหนื่อยต้องอดทนต้องบากบั่นอยู่แล้วแต่ว่าในปี 2565 จะเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของชาวมังกรเป็นปีที่มังกรหลายๆคนรอคอยเป็นปีที่คุณจะมีความมั่นคงสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะได้สำเร็จหลายๆชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น มาดูในเรื่องของการงาน วันที่ 8 เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศจะจรเป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะดาวแข็งแรงมาก มังกรจะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้นไปสู่ความมั่นคงเพราะดาวเกษตรแปลว่ามั่นคงรวมถึงการงานของชาวมังกรที่จะมีโอกาสดีในการขยับขยายงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่องานขายตัวกลางนายหน้าตัวแทนหรืองานที่มีค่าคอมมิชชั่นงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากจะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะจะสร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จให้คุณอย่างน้อยก็เป็นที่ยอมรับในแวดวงสังคมของคุณ คุณที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ธุรกิจใหม่นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะจะประสบความสำเร็จได้ตามที่หวังสร้างความมั่นคงให้ชีวิตตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้เพื่อนพี่น้องสังคมรอบข้างจะเปิดโอกาสจะอำนวยผลให้นะอาจจะแนะนำช่องทางดีๆแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คุณในปีนี้ยิ่งคุณพาตัวเองออกสังคมพบปะผู้คนมากเท่าไหร่ยิ่งอำนวยโชคให้คุณมากเท่านั้นนะโอกาสดีๆเปิดกว้างรอชาวมังกรอยู่เลยโอกาสที่จะมีโชคเรื่องงานค่อนข้างเด่น 30 เมษายนจนถึง 24 พฤษภาศุกร์เจ้าเรือนการงานของคุณจะจรเป็นอุดแล้วทับพฤหัสที่จรเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีน คุณจะมีโชคเรื่องงาน คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะได้ออเดอร์แบบ big lot ได้จับงานใหญ่ คุณที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีผลดีนะ อันนั้นเป็นข้อดี ช่วงที่ควรระวังเรื่องงาน 19 มกราคมจนถึง 21 กุมภาดาวการงานจรเข้าภพวินาศ การงานอาจจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายจุกจิกกวนใจ 14 กรกฎาคมจนถึง 7 สิงหาดาวการงานจะจรเข้าภพอริ การงานของคุณก็อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องอิจฉาริษยา มีศัตรูคู่แข่ง 2 กันยาถึง 26 กันยา ดาวการงานจะจรเข้าภพมรณะ อาจจะมีการงานผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้นได้ หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานออกจากงานตกงาน ทีนี้จะเสียหายมากหรือน้อยขนาดไหนเนี่ย รายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปรายเดือนเนาะ อันนี้บอกภาพรวมคร่าวๆให้คุณวางแผนเนิ่นๆ จะได้เตรียมรับมือ ในเรื่องของการเงิน ต้นปีดาวราหูเจ้าเรือนการเงินยังจรเป็นนิจอยู่ นิจก็หมายถึงเงินจำนวนน้อยๆ ทำให้คุณก็อาจจะหาเงินไม่ได้ตามเป้า ไม่ได้ตามที่คาดหมาย แต่ว่าเงินก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะ ยังดีที่ดาวพฤหัสคุณยังจรอยู่ในภพการเงิน เป็นจังหวะดีที่ยังมีตัวช่วยนะ การเงินการทองยังหาได้ ติดต่อเจรจาธุรกิจการค้ามีความสำเร็จ ผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้ใหญ่ให้โชค แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการเงินด้วย ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่มังกรเนี่ยหาเงินเก็บสะสมเอาไว้ก่อนเลยนะ เรียกว่าตุนเงินเข้ากระเป๋าไว้ก่อนเลย วันที่ 30 มีนา ราหูเจ้าเรือนการเงินจะจรเข้าราศีเมษภพพันธุ เรือนอังคารคู่ธาตุลม ดาวการเงินของคุณเนี่ยดีขึ้นแน่นอน เพราะอย่างน้อยๆ ดาวการเงินคุณพ้นจากความเป็นนิจ หมายถึงความต่ำต้อยความน้อยวาสนาอะไรอย่างเงี้ย ดาวพ้นละ เพราะฉะนั้นการเงินดีขึ้นแน่นอน แล้วยังมีโอกาสที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้น มัวเมาทายราหู มังกรจะมัวเมา แต่มัวเมาในทางที่ดี คือคุณจะทุ่มเทในการสร้างตัวตนสร้างฐานะ วางรากฐานให้ชีวิตนะ มีชื่อเสียง มีเงินทอง คุณจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามา มีช่องทางที่ดีในการหารายได้ หาเงินหาทอง และการเงินของคุณจะมีความมั่นคง มังกรบางท่านอาจจะมีการ สร้างบ้านซื้อรถนะ มีหลักทรัพย์ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นในปีนี้ โอกาสที่มังกรจะมีโชคใหญ่รางวัลใหญ่นะได้ลุ้น 30 เมษายนถึง 24 พฤษภาเพราะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงโชค หมายถึงรายได้ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ คือมีสิ่งดีๆใหม่ๆเกิดขึ้น ดาวศุกร์จรเข้าราศีมีน ดาวเป็นอุด อุดที่แปลว่ามาก ไปทับพฤหัสที่จรเป็นเกษตรอยู่นะ พฤหัสกับศุกร์เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชค เพราะฉะนั้นชาวมังกรเนี่ยโอกาสคุณจะมีโชคลาภที่ไม่คาดฝัน มีโชคลาภจากการเสี่ยง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะ อันนี้เป็น จังหวะดีๆของชาวมังกรเลย เพราะนะจะเสี่ยงโชคจะอะไรแต่เอาเบาๆนะ เอาแต่พอเบาๆ บางทีมันต้องดูด้วยนะว่าบุญเดิมเราเกื้อหนุนมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวจะบอกว่าดวงดีแล้วไปทุ่มหมดตัวเดี๋ยวจะอยู่วัดนะ ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีรายจ่ายนะ ราหูเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนมอดเหมือนปลวก พอไปอยู่ในภพพันธุทำให้คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านนะ ปลวกขึ้นบ้าน หลังคารั่ว หรือว่ามีค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถด้วย ข้าวของในบ้านพังเสียหายก็ค่อนข้างจะมีรายจ่ายจิปาถะอยู่นะ ในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักคู่ครองนะ จากการที่คุณออกสังคม การติดต่อการงาน คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้สามารถที่จะคบหาดูใจ พัฒนาความสัมพันธ์ คบกันได้นาน คู่เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ เป็นม่ายเคยแต่งงานมาก่อนได้ คุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ก็จะช่วยกันสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ของคุณ คุณที่คบหาดูใจกันมานาน มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัว ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะ แฮปปี้ นี่คือภาพรวมของชาวมังกร ในปี 2565 ขอให้มังกรทุกๆท่านมีความสุขมากๆ ตลอดทั้งปี 2565 เลย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณสำหรับการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า